สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ผอ.มาเอง เฉลยเงินเดือนตำแหน่งผอ.ของโรงเรียนได้เงินเดือนเท่าไหร่ เชื่อว่าหลายคนคงสงสัยว่าเงินเดือนข้าราชการครูระดับผอ.นั้นมีเงินเดือนเท่าไหร่ ตำแหน่งนี้สำหรับสายงานครูก็เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่หลายคนสนใจ ซึ่งแน่นอนว่านอกจากจะมีอำนาจในการตัดสินใจในการดูแลโรงเรียนแล้ว ค่าตอบแทนก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนอยากรู้ว่าตำแหน่งนี้จะมีรายได้เท่าไหร่ล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งซึ่งเป็นผอ.ล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งซึ่งก็คือผอ.ปัทมา โรงเรียนวัดท่าแรด อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ได้ออกมาเผยถึงเงินเดือนของตำแหน่งผอ.โรงเรียนของตนเอง โดยผอ.ปัทมาได้ระบุว่าเงินเดือนผอ.นั้นอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ บาท ค่าตอบแทน ห้าพันหกร้อย บาท และค่าวิทยาฐานะ ห้าพันหกร้อย บาท รวมแล้วจะได้ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบ บาทซึ่งหลังจากคลิปของผอ.ปัทมาถูกแชร์ออกไป ก็เรียกว่ากลายเป็นคลิปที่ผู้คนให้ความสนใจ และมียอดผู้เข้ารับชมมากกว่า สามแสน ครั้งเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ